สวัสดีครับ วันนี้ ช่องรถไฟไทยเรา พามาชมการทำงาน ของรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ มีอะไร ตามไปชมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเราเจอกันอีกแล้ว ช่องรถไฟไทยภูมิใจนำเสนอผลงาน ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันวันนี้เรา อยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด ช่วงบ้านชนแดนอำเภองาวลำปาง ท่านผู้ชมอยากชม พื้น ทางรถไฟที่เทไปแล้ว ก็เลยจัดให้ เรามา เช็คงานเก็บงาน ช่วง อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด นะครับเราก็ เก็บภาพไปฝากท่านผู้ชมกัน อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด เสา สี่สิบสอง ต้นนะครับ ก็เทได้ไปประมาณสัก สามสี่ ต้นแล้วนะครับก็เลย มาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับอยู่ห่าง จากอุโมงค์แม่กาประมาณสัก แปดร้อยเมตร ท่านผู้ชมอยากจะชมการเทพื้นพาขึ้นมาชมเลย จัดให้ ตามมาดูนะครับตามมาดู ท่านผู้ชมที่ อยากจะชมนะครับขอบคุณนะครับที่สนับสนุน แอดมิน พันหกร้อย Subscribe ช่องแอดมินก็พยายาม สร้างสรรค์ผลงานให้ ท่านผู้ชมได้ชมกัน ชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงเป็น ความรู้แล้วก็สาระแล้วก็อัปเดต การทำงาน ของ ช่องรถไฟไทย มีให้ชมทุกวันอัปเดตคลิปทุกวัน ความคืบหน้าการสร้างรถไฟเด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับวันนี้เรามา เช็คงานกันนะครับ เช็คงานที่ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด ก็เลยมาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกัน ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามา เข้ามาชมเพิ่มยอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์ให้กับแอดมิน แอดมินก็พยายาม อัปเดต คลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวัน นะครับ เราก็มา เก็บงานนะครับพื้น สะพานที่เทไปแล้ว ครับก่อนจะลงหินประหลาดก่อนจะวางหมอนวางราง ใช้เวลานะครับใช้เวลา นี่เข้าสองปีแล้วนะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด ก็เริ่มเทพื้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเป็นแถวเป็นแนว ส่วนที่เครนกำลัง ยก อยู่ด้านหลังนั่นก็เป็น เทพื้นนะครับเทพื้นต่อไป เราได้สัก ประมาณ เก้าร้อยเมตรนะครับเสาสามต้น สาม สามสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเมตร ประมาณนี้ นะครับที่มองเห็นอยู่ก็เป็นอุโมงค์แม่กา นะครับ ประมาณสักแปดร้อยเมตรเก้าร้อยเมตรห่างกัน นี่คือพื้นที่ เทไปแล้ว แต่สักเก้าสิบเมตรนะครับเราก็มา เช็คแล้วก็มาเก็บ เพื่อให้เพื่อนๆได้ ชมกัน ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ กด Subscribe มาคอมเมนต์ให้ความรู้ แอดมินเปิดกว้าง สำหรับ ท่านที่เป็นนายช่างที่มีความรู้ด้าน การก่อสร้าง นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แนวรางน้ำ ครับเราก็จะวัด วัดเก็บวัดเช็ค ทุกห้าเมตร ไปทุกสะพาน นะครับ จะมีช่วงยาวๆก็ อาร์ บี หนึ่งห้าสองนะครับเสาเก้าสิบสองต้น แล้วก็ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง เสาเจ็ดสิบสองต้น ช่วงนั้นจะยาวนะครับยาวที่สุด ครับ วันนี้เราก็มีโอกาสมาหนึ่งสี่เจ็ด เทไว้ได้สัก เก้าสิบเมตร นะครับก็มา เก็บรายละเอียด แล้วก็มีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับเราจะอยู่กันถึงปีเจ็ดหนึ่ง หมดสิ้นสัญญารถไฟ เปิดใช้งาน นะครับนี่คือเสี่ยโอเอ็กซ์ซีรีส์ช่างโอ นะครับช่างโอเอ็กซ์ซีรีส์ ช่างต่อยห้วยเขียน ช่างเบียร์ขอนแก่นนะครับ ก็มาร่วมทำงานกัน ครับก็ เป็นทีมทำงาน ทีมเช็ค ผู้รับเหมาอีกที ครับก็ไปเป็นทีมแบบนี้แหละ นะครับด้านหลังเป็นเป็นเครนกำลัง เทพื้นอยู่นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมใกล้ๆ ครับ ก็มาวัด ระดับไปก่อน นะครับไล่พ่น สีสเปรย์ เก็บ เพื่อจะเอาไป ออกแบบ นะครับให้ ด้านในออฟฟิศเขาออกแบบ เรา เก็บข้อมูลไปนะครับ เดี๋ยว วันถัดไปเราก็จะเอา จี พี เอส นะครับมา เก็บข้อมูลอีกทีหนึ่ง วันนี้เรา มาดึงตลับเมตรแล้วก็พ่น พ่นสี พ่นระยะเอาไว้ ว่าเราต้องเก็บส่วนไหนบ้าง นะครับตามไปดูนะครับตามไปดู ก็ ใกล้เข้าไปละส่วนที่กำลังเทพื้นอยู่ ครับ ช่วง อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดก็ เทพื้น ได้สักเก้าสิบเมตรนะครับ พาเพื่อนๆมาชมวิวชมบรรยากาศ เนี่ยครับ บรรยากาศ ก็หาชมได้ นะครับ ช่องแอดมิน นะครับ นี่นะครับกำลังเทพื้นอยู่ นะครับ เริ่ม เริ่มเทต่อไป นะครับ เราก็ ต้องมาเก็บ ที่เทพื้นไปแล้ว ทุก อาร์ บี นะครับทุก อาร์ บี อาร์ บี หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดไล่มานะครับที่มีสะพานยกระดับเราก็จะ ตามไป เก็บ ข้อมูลแล้วก็ส่ง ออฟฟิศด้านใน นะครับ ชมวิวนะครับเพื่อนๆชมวิวชมบรรยากาศ นะครับช่วง บ้านชนแดนนะครับ อำเภองาวลำปาง เทพื้นได้ สัก เก้าสิบเมตรละ ครับแล้วก็ตามไปเก็บเดี๋ยวเราจะไป พะเยากันต่อ นะครับเราตาม ตามไปดูกันนะครับการทำงาน อัปเดตให้เพื่อนได้ชมทุกวัน เราจะไป พะเยานะครับไป อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง ต่อจาก งานเนี้ยนะครับ พาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวเดินสำรวจแล้วก็ อัดเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชม การทำงานความสำเร็จ ครับนี่ดึงวัดเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะไป พะเยากันต่อนะครับ นี่คือช่วงกำลังเทต่อจาก ที่เราเก็บ พื้นเสร็จหมดแล้วนะครับ ช่วงที่เรามาเก็บพื้นเสร็จหมดแล้วเราก็จะ เดินทางไป เก็บงานที่พะเยาต่อไปเช็คงานอยู่ นะครับที่มีใบ request มา วันนี้รู้สึกว่าจะเยอะนะสิบกว่างานวันนี้ นะครับก็วิ่ง พะเยาลำปางลำปางพะเยาวิ่งไปวิ่งกลับ นะครับ นี่คือส่วนที่ เก็บภาพมาฝาก ท่านผู้ชม นะครับพอประมาณนะครับประมาณสัก สิบนาที ครับ เราก็จะเดินทางไป พะเยากันต่อ นะครับ นี่นะครับไปแล้วครับเสร็จแล้วนะครับ เสร็จ พรุ่งนี้เรามาใช้ จี พี เอส เก็บค่าต่อ โชคดีมีเงินใช้ ไปก่อนนะครับ